โอ้โหแม่งไม่ธรรมดาว่ะไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
อันนี้ test แล้วนะ มาครับผมอยู่กับผมนะเด็กนะวันนี้ผมก็จะเอาตัวนี้มา test ให้ชมนะครับผม นี่นะผม เป็นตัวสินค้าใหม่นะปีกคาร์บอนนะผมคาร์บอนแท้นะตัวนี้นะ วันนี้มากับพี่เจมส์นะเดี๋ยวจะมา test ตัวมินิตัวนี้ให้ดูนะ ตัวนี้ในราคา สามพัน ห้าร้อย
สามพันห้า
สามพันห้านะครับผมตัวนี้พร้อมกล้อง red dot
พร้อมกล้อง
กล้องนี้กล้องเป็นกล้องดีนะดู
ปรับปรับนอก
เป็นอ่าเป็นปรับนอกด้วยนะผมกล้องปรับนอกนะ เห็นจุดแดงๆไหมผมจุดไข่ปลานะตัวนี้นะจะเป็นจุดไข่ปลานะ อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวให้พี่เจมส์ขึ้น test อีกรอบนะ
มาครับ โยน อ่าเรา test test ดูอันนี้ลูกดอกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นหาง
มาดูวิธีการขึ้นนะครับผม วิธี
เป็นหางเครื่องบินนะครับลูกดอกหางเครื่องบินที่เราออกแบบมาเฉพาะ ตัวหน้าไม้ตัวนี้นะครับ อ่ะวิธีการขึ้นครับง่ายๆ อ่ะวางกระบอกซ้ายก่อน
เราต้องขึ้นอันนี้ก่อนนะครับผมค่อยใส่นะใส่ลูกดอกได้นะ
แม่งโคตรคลาสสิกอ่ะ
นี่
ปึ๊บ
ดูวิธีใส่นะ
ขึ้นกระบอกซ้ายครับ ปึ๊บ เดี๋ยวสักหน่อยเราอาจจะต้องออกแบบแบบว่า ย่นกระบอกสายเข้ามาได้ไหมวะ
ย่นได้ครับ
เนาะย่นกระบอกสายมาเพื่อแบบว่าไม่ต้องถอดกระบอกสายอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวดูกัน เอ๊ะ
นี่นะ
ตอนนี้มองผ่านดอทนะครับ แต่
นี่นะ
มันมันมันเริ่มไหลเข้ามาใกล้ละอ่าลองยิง
โอ้โหโคตรแรงครับผม
ผมบอกเลยว่า ปีกตัวเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณร้อยร้อยสิบปอนด์ร้อยสิบห้าปอนด์เนี่ย
ความแรงนะผม
ความแรงนะครับเพราะว่าเราเราได้เอาตัวชั่งน้ำหนักอะดึงดูแล้วมันอยู่ที่ประมาณไม่รู้อะแต่ว่าบวกลบคูณหารออกมามันอยู่ที่ประมาณ ร้อยสิบปอนด์ นะ
ความแรงนะครับผมที่ว่าดึงระยะวัดของสายนี่นะ
ใช่ร้อยสิบปอนด์
ได้ร้อยสิบปอนด์นะครับผม
แล้วแล้วมาดูว่าเนี่ยเราเราก็ไม่ได้ถือว่าเรายิงไกลนะก็ยิงประมาณปานกลางนะครับประมาณ
อืม
เกือบสิบเมตรนะหรือสิบเมตรนะประมาณนี้ ดูว่าลูกมันทะลุไปไกลขนาดไหนมาดู ดูนะครับ เห็นไหมนี่เราหมุนมา ทะลุไปประมาณ สองเมตรอะ
อ่าได้ประมาณสองเมตร
ตรงนี้สองเมตรอะ เออสองเมตรก็ถือว่าเป็นระยะที่ ถือว่าใช้ดีนะ
ใช้ได้เลยครับผมแรงโคตรโคตร
เออ ถ้าใครชอบอ่าหน้าไม้แนวแบบแหวกแนวจากเพื่อนก็เอาตัวนี้ไปเล่นครับสามพันห้าไม่ถือว่าแพงหรอกเพราะว่า
ถือ ใช่
เราเอาไม้ประดู่แดงมาทำอย่างดีครับ แล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานทุกอย่างนะครับ นะ handmade งานคนไทยแล้วก็ ใช้งานมาตรฐานครับ ก่อนที่จะปล่อยออกขายก็ test ระบบกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
test แล้ว test อีกนะครับผม เอาจนให้มันดีให้มันดีที่สุดอะถึงจะได้ปล่อยนะ ตัวนี้นะ ก็อันนี้ก็คือยังไม่ได้ทำสีเฉยนะครับผม
ใช่ใช่ตัวนี้ตัว test ครับ
อ่า ตัว test นะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรามีทรงที่แบบว่า อ่าเป็นทรงท้ายสั้นนะครับ บางคนว่าพี่ทำท้ายยาวไหมหน่อย ก็เลยจัดให้แล้ว
อ่าทีนี้ทำท้ายยาวแล้ว ก็มันมีท้ายสั้นท้ายยาวนะครับผม
แต่ว่าตัวท้ายยาวเนี่ยมันจะแพงกว่านะครับ อันนี้ต้องต้องต้องเข้าใจทางร้านด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็ นวัตกรรมใหม่แล้วกันไอตัวกล้องน่ะมันแพง กล้องประมาณ
ใช่
ราคาส่งมาก็ประมาณเจ็ดเจ็ดแปดร้อยแล้วครับ
อ่า เฉพาะกล้องก็เจ็ดแปดร้อยแล้วนะ ยังไม่รวมค่าช่างค่าไม้ค่าอุปกรณ์วัสดุอีกนะครับผม
คือซื้อไปไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรอ่ะ
ในรา
ราคานี้สามพันห้าน่ะไม่ไม่แพงหรอกตีไปกล้องกล้องไปประมาณแปดร้อยห้าสิบไป
อ่า
อ่าปีกเนี่ยผมซื้อมากว่าจะมาทำมาตัดมาทุกอย่างนะครับ แล้วก็มา test แรงเชือกอีกร้อยสองร้อย ไกอีกไกแพงนะครับ แล้วก็ทุกอย่างมันเป็นราคาหมดอ่ะ
อืม ใช่
ราคานี้ก็ ไม่ใช่อุปกรณ์กองแก๊งนะครับ เรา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 ทำแบบว่าแข็งแรงทนทานนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ เออไอตัวฐานจับเนี่ยตัวละสามร้อยห้าสิบนะเนี่ย
นี่นะผมเป็นเป็นสแตนเลส
งานสแตนเลสนะ ไม่ใช่งานกองแก๊งนะครับ งานสแตนเลสนะอย่างดี
ตัวขาจับนี่นะ ขาจับกล้องนี่นะ
แม่นแม่น แม่น
อ่า ก็
สมราคาเลย
ในราคาสามพันห้าร้อย ก็ไม่ถือว่าแพงนะครับผม นี่นะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไง เออ มา test ให้ชมอีกรอบแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหน่อยให้นะนิกไปอ่าขึ้นเรือบันได test ให้ดูนะครับหน้าไม้ตัวนี้
อ่า
คือเชือกระบบไกทุกอย่างเนี่ย เราทำมาแบบเสถียรละคือยิงได้ทั้งวันไม่มีปัญหาแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ยิงไปแล้วเชือกมันมีปัญหา
อืม ใช่
แต่ทีนี้เรา test ระบบเชือกทุกอย่างนะครับวางระบบหน้าไกลูกดอกอะไรครบละ พร้อมใช้งานครับ นี่สวย จัดไปครับ
โอเค ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม